ห้า เช็คลิสต์การเงินที่บ่งบอกว่าคุณทำได้ดี โดยไม่ได้ใช้ยอดในบัญชีเป็นตัวกำหนดค่ะ เมื่อขึ้นชื่อว่าเป็นเป้าหมายทุกคนต้องใช้ความพยายามและฟันฝ่าเพื่อจะไปให้ถึงปลายทาง แต่สิ่งที่เรามักลืมก็คือการไปถึงเป้าหมายนั้นเป็นเพียงครึ่งหนึ่งของการเดินทางเท่านั้น เพราะคุณต้องรู้สึกว่าตัวเองไปถึงเป้าหมายตรงนั้นด้วย ซึ่งช่องว่างระหว่างการไปถึงเป้าหมายกับความรู้สึกข้างในของเรานั้น บางทีแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงค่ะ ในความสัมพันธ์เรามักโฟกัสไปที่ข้อเสีย โดยที่ไม่ได้เห็นคุณค่ากับสิ่งที่เรามีกับคนรักอย่างเพียงพอ ในอาชีพการทำงานคนที่ประสบความสำเร็จกลับรู้สึกไม่พอใจ เพราะวิ่งตามเป้าหมายอย่างไม่สิ้นสุดค่ะ หรืออย่างการที่เรามองกระจกแล้วไม่ชอบบางส่วนของร่างกาย เช่น หูดูใหญ่ จมูกไม่โด่ง จนรู้สึกขาดความมั่นใจ ทั้งๆที่ความเป็นจริงแล้วไม่ได้มีอะไรผิดปกติไปจากคนทั่วไปเลย บางครั้งเราจะต้องพอใจในสิ่งที่เราเป็น รักในสิ่งที่เราเป็น พูดอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าสิ่งที่เราทำได้กับสิ่งที่เรารู้สึกนั้น หลายๆครั้งไม่ตรงกันซะทีเดียว ที่สำคัญคือเรื่องนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่เรื่องความสัมพันธ์ หน้าที่การงาน หรือรูปร่างหน้าตาเท่านั้น เป้าหมายทางการเงินของเราก็ถูกกระทบโดยช่องว่างระหว่างความรู้สึกและสิ่งที่เราทำได้จริงด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าเรื่องการเงินของคุณกำลังอยู่บนเส้นทางที่ดีไหม ยอดเงินในบัญชีของคุณอาจจะไม่ได้บ่งบอกภาพซะทีเดียว แล้วคุณอาจจะทำได้ดีกว่าที่คิดก็ได้ค่ะ ยอดเงินในบัญชีไม่ได้บ่งบอกทุกอย่าง แน่นอนว่าเมื่อเราพูดถึงเรื่องการเงิน จำนวนหลักตัวเลขในบัญชีนั้นมักถูกใช้เพื่อวัดความสำเร็จแบบเป็นรูปธรรมได้ไม่ยากค่ะ แต่ความจริงถ้าพูดกันแบบนี้ค่อนข้างตื้นเขินไปสักหน่อย เพราะเมื่อพูดถึงเงินและตัวเลขในบัญชีแต่ละคนนั้นเริ่มต้นแตกต่างกัน และเป้าหมายของแต่ละคนก็แตกต่างกันค่ะ เอเคยพูดถึงในเรื่องของการเงินนะคะ ถ้าเราเข้าใจเรื่องของการเงินของตัวเราเองนะคะ เราจะต้องเข้าใจชีวิตของตัวเราเองค่ะ ว่าชีวิตของเราต้องการอะไร เป้าหมายของแต่ละคนก็ไม่เท่ากัน อย่างเช่นเป้าหมายเรื่องของการเกษียณ การเกษียณของแต่ละคนอยากใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นจำนวนเงินที่จะมาวัดต้องขึ้นอยู่กับชีวิตของตัวเราว่าเราต้องการอะไรในชีวิต ถ้าเรารู้จุดมุ่งหมายในชีวิตของเราว่าเราต้องการอะไรในชีวิต จำนวนเงินเราจะตามมาค่ะว่าเราจะต้องเก็บเงินอีกเท่าไหร่ เงินขาดอีกเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นนะคะ เรื่องการเงินของเรา ความรู้สึกของเราขึ้นอยู่กับตัวเราค่ะ บางคนเกิดมาพร้อมเงินในบัญชีจำนวนหลักเกินนับนิ้วได้ บางคนเกิดมาติดลบแบบหาเงินทั้งชีวิตก็ยังไม่รู้จะพอ เพราะฉะนั้นบางทีตัวเลขในบัญชีแต่ละคนอาจเป็นเพียงกระจกสะท้อนของโชค และสถานการณ์ที่คุณอยู่มากกว่าความรู้ และความสำเร็จเรื่องของการเงินก็ได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ มาดูในเรื่องของการเงินกันค่ะ ดอกเตอร์โบมิคาชิเซกาผู้ช่วยศาสตราจารย์ด้านการเงิน และวางแผนทางการเงินที่มหาวิทยาลัยแคนเบรา ประเทศออสเตรเลีย บอกว่ายุคสมัยนี้เป็นเรื่องที่ต้องใช้ความพยายามมากเป็นพิเศษในการสร้างความมั่นคงทางด้านการเงินค่ะ ทุกวันเราต้องตัดสินใจเรื่องการเงินที่ซับซ้อน บางอย่างก็ส่งผลในระยะยาวด้วยนะคะ มีสินค้าและบริการทางการเงินมากมายกว่าที่เคยเป็นมาก่อน การฝ่าฟันสิ่งเหล่านี้ใช้พลังงานเยอะมาก และเราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าตัวเองทำได้ดีในเรื่องการเงินหรือเปล่า วันนี้ดอกเตอร์เซกาได้สร้างเช็คลิสต์มาให้เราลองสำรวจตัวเองเพื่อการนี้เลยค่ะ หนึ่ง คุณติดตามและตรวจสอบการเคลื่อนไหวของกระแสเงินสด รายได้ของแต่ละคนนั้นแตกต่างกัน ไม่ว่าจะมากจะน้อยทุกคนก็ต้องตั้งเป้าหมายว่าท้ายที่สุดของเดือนแล้ว เงินจะเหลือในบัญชีเพิ่มขึ้นไม่ใช่ลดลง พูดอีกอย่างหนึ่งก็คือเราทุกคนอยากได้ cash flow positive กระแสเงินสดเป็นบวกเงินเข้ามากกว่าเงินออกนั่นเอง เซกาบอกว่าการติดตามกระแสเงินสดอย่างสม่ำเสมอนั้นจะช่วยทำให้มั่นใจว่ารายจ่ายของคุณไม่มากเกินกว่ารายได้ พูดอีกอย่างหนึ่งก็คือคุณหาได้มากกว่าใช้ออกไป เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่บอกว่าคุณอยู่บนเส้นทางการเงินที่โอเคก็คือติดตามกระแสเงินสดแล้วมีเงินเหลือหรือมีกันชนสำหรับวันที่แย่ๆค่ะ สอง คุณแยกออกระหว่างหนี้ดีกับหนี้เสีย พอเอ่ยคำว่าหนี้หลายคนคงวิ่งหนีทันที บางคนกลับใช้จ่ายเงินโดยใช้เครดิตเงินอนาคตแบบไม่สนใจว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไม่ว่าจะทางไหนก็ล้วนสุดโต่งด้วยกันทั้งสิ้น คนที่เข้าใจว่าหนี้ดีกับหนี้เสียแตกต่างกันต่างหากคือคนที่เข้าใจเรื่องการเงินได้เป็นอย่างดีเซกากล่าวว่าการรู้ว่าใช้หนี้ยังไงให้เกิดประโยชน์คือทักษะและสัญญาณบ่งบอกว่าคุณมีความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องการเงินที่ดี หนี้ที่ดีคือหนี้ที่ใช้เพื่อสร้างฐานะการเงินระยะยาว หรือมูลค่าสุทธิของคุณ เช่น สินเชื่อบ้าน หนี้เสีย หมายถึงมีแนวโน้มที่จะเกิดการบริโภคและไม่มีมูลค่าที่ยั่งยืน ตัวอย่างเช่น ได้แก่สินเชื่อเงินด่วน บัตรเครดิต สาม คุณกระจายความเสี่ยง เราเห็นว่าข่าวสารมากมายเกี่ยวกับธนาคารหรือสินทรัพย์ที่เกิดวิกฤตทางการเงิน Silicon Valley Bank เอฟ ที เอ็กซ์ หรือ Credit Suisse สิ่งที่เกิดขึ้นชี้ให้เห็นว่ามันเป็นเรื่องที่อันตรายในการไว้วางใจสินทรัพย์ใดสินทรัพย์หนึ่ง ใส่ไข่ทั้งหมดไว้ในตะกร้าใบเดียวแล้วหวังว่ามันจะปลอดภัย คนที่มีความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องการเงินนั้นจะทราบถึงความเสี่ยงเหล่านี้ และจะไม่ทุ่มสุดตัวโดยไม่กระจายความเสี่ยงอย่างแน่นอน เซกากล่าวว่าหนึ่งในความคิดหลักของความรู้ทางการเงิน ก็คือความเข้าใจถึงความสำคัญของการกระจายความเสี่ยง การกระจายเงินของคุณไปยังที่ต่างๆ เช่นบัญชีออมทรัพย์ ทรัพย์สิน ตลาดหุ้น เงินบำนาญ และอื่นๆ คุณได้ลดความเสี่ยงที่กระจุกตัวสิ่งที่จะช่วยปกป้องความมั่งคั่งของคุณในช่วงเวลาที่เศรษฐกิจฝืดเคือง สี่ รู้ถึงจุดอ่อนของตัวเอง ไม่ว่าคุณจะฉลาดและรู้เกี่ยวกับเรื่องของเงินมากมายขนาดไหน ทุกคนก็ยังมีจุดอ่อนเหมือนกัน ทัศนคติเกี่ยวกับเงินของเรามีรากฐานมาจากอดีต และอารมณ์ก็เข้ามามีส่วนในการตัดสินใจทางการเงินอยู่เสมอ ถ้าคุณรู้จุดบอดของตัวเองคืออะไร มันจะช่วยทำให้คุณหาวิธีป้องกันได้ดีขึ้นด้วยบางทีคุณอาจซื้อของที่ไม่จำเป็นตอนรู้สึกเศร้า หรือบางทีคุณอาจตื่นตระหนกเมื่อเผชิญกับทางเลือกทางการเงินที่ยากลำบาก และรีบตัดสินใจเพื่อให้ปัญหาหมด การเพิกเฉยต่อรูปแบบการพฤติกรรมอาจนำไปสู่ความผิดพลาดทางการเงินที่ร้ายแรง ที่อาจแก้ไขไม่ได้ ห้า คุณมีเป้าหมายทางการเงิน บางคนอาจจะอยากเกษียณภายในอายุ สี่สิบห้า ปี บางคนอาจจะบอกว่าตอนอายุ สี่สิบห้า ปีอยากจะมีบ้านสักหลังบางคนอาจจะบอกว่าถึงตอนนั้นขอแค่จ่ายหนี้การศึกษาหมดก็พอใจแล้ว ทุกคนไม่จำเป็นต้องมีเป้าหมายเหมือนกัน แต่สิ่งที่ทุกคนจำเป็นต้องมีเหมือนกันคือคนกำหนดเป้าหมายของตัวเองคืออะไรในเรื่องของการเงิน คนที่มีความรู้ทางการเงินจะวางแผนการเงินของตัวเอง ทั้งการตั้งเป้าหมายสำหรับการหารายได้ การออม การลงทุน การจัดการหนี้สิน หรือวางแผนเพื่อปกป้องความมั่งคั่ง เช่นการทำประกันเพื่อปกป้องความมั่งคั่งความเสียหาย เซกาบอกพร้อมเตือนว่าเป้าหมายอย่างเดียวไม่เพียงพอ สิ่งที่จำเป็นก็คือระบบและนิสัยทางการเงินที่จะทำให้เป้าหมายที่วางเอาไว้เป็นจริงขึ้นมาได้ ประเด็นสำคัญที่สุดก็คือสิ่งที่ตัดสินใจว่าคุณมีความสามารถและความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเงินหรือเปล่า ไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวเลขในบัญชี แต่ขึ้นอยู่กับว่าคุณอยู่ในโลกของความเป็นจริงมากแค่ไหน คิดรอบคอบเรื่องเงินหรือเปล่า เข้าใจการวางแผนทางการเงินและมีเป้าหมายที่ชัดเจนสำหรับอนาคตทางการเงินของตัวเองเป็นยังไง และทำยังไงเพื่อให้ไปให้ถึงจุดนั้นได้ ไม่ใช่การเพ้อฝันที่มีการอยู่ปัจจุบันและสร้างอนาคตให้ตัวเองต้องการมากกว่าค่ะ สรุปก็คือในเรื่องของการเงินนะคะ เราจะต้องเช็คลิสต์ตัวเอง ห้า ข้อ ว่าถ้าเรามีสิ่งนี้เรากำลังมาถูกทางและเป็นสิ่งที่ดีค่ะ ที่เรา จะไปในสู่เรื่องของเป้าหมายทางการเงินของเรา เราทำให้เป้าหมายของเราไปถึงได้ค่ะ ถ้าเรามี ห้า เช็คลิสต์นี้ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนเงินว่าคุณมีจำนวนเงินมากน้อยแค่ไหน แต่ขึ้นอยู่กับตัวคุณเองว่าคุณมีนิสัยแบบนี้เหล่านี้แล้วหรือยัง ถ้าคุณมี ห้า ข้อนี้ คุณกำลังมาถูกทางแล้วค่ะ คุณกำลังไปในสิ่งที่ดีขึ้น ดีขึ้นในเรื่องของการเงิน และคุณก็จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินค่ะ ใครนะคะที่อยากที่จะวางแผนทางการเงิน ใครที่อยากจะมีความรู้เรื่องของการเงินของตัวเองนะคะ เอมีคอร์สนะคะที่ชื่อว่าการเงิน สามร้อยหกสิบ องศา ตั้งแต่ปู mindset ของคุณ การเงินของคุณเป็นอย่างไร ทำไมคุณถึงคิดแบบนี้ ทำไมคุณถึงไม่มีเงินเก็บ ไม่มีเงินออม แล้วทำยังไงให้เปลี่ยน mindset เป็นแบบคนที่มั่งคั่งและร่ำรวยได้ และสอนเกี่ยวกับเรื่องของการวางแผนทางการเงินส่วนบุคคลค่ะ การลดหย่อนภาษี การวางแผนการเงินส่วนบุคคล และเรื่องของการหารายได้เพิ่ม ถ้าเราหารายได้ไม่พอ มีช่องทางไหนบ้างที่เราจะทำได้ และเมื่อเราหาเงินมาได้แล้ว ทำยังไงให้เงินงอกเงยนะคะ ทั้งหมดอยู่ในคอร์สนี้เลยนะคะ ที่ชื่อว่าคอร์สการเงิน สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ ใครที่สนใจนะคะ ก็คลิกเข้ามาได้ หรือสแกน คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะคะ ในคอร์สการเงิน สามร้อยหกสิบ องศา ใครอยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง พัฒนาตัวเองในเรื่องของการเงินนะคะ ก็คลิกเข้ามาได้เลยค่ะ ฝากไว้นะคะสำหรับช่องของ Coach A สอนการเงินนะคะ ก็จะเอาบทความดีๆเรื่องของการเงิน Mindset ของคนที่ประสบความสำเร็จนะคะ มาฝากกันไว้ในทุกๆวันค่ะ ช่อง Coach A สอนการเงิน การเงินง่ายถ้าคุณเข้าใจชีวิต Coach A Easy Money